สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ
วันนี้สิ
พอกันตอนแรงๆครับ
แม่นสิพาพี่น้องมาเก็บแหนงหน่อไม้เนาะหน่อไม้กิมซุงเด้อจ้ะ แต่ว่าสิให้บ่าวเป็นผู้คนเก็บจะสนองกลมบ่ได้วิ่งแค่เป็นหยังวิ่ง เฮาก็เพิ่งแล้วการแล้วงานจะงานศพเนาะ
เดี๋ยวเขา
งานขาวดำเนาะจ้ะ
ก็ ดึงเอาเลย จะได้ยาวก็จะไปคอนเอาครับ
อย่าหักสันแฮงเด้อเพราะว่าบ้องเพิ่นสามารถปาดแกงได้เด้ เอาไปไว้ แกงไอ้ปอกต้มเอามาแกงมื้ออื่นเช้า ร่วมกันอยู่บ้านพี่นา หักออกตัวใดมันยาวหักเคิงเลยเวลาใส่ตะกร้าหักนั่นล่ะ
เอาอยู่
เอาโลดแต่น้อยโจทย์ให้หน่อยเอา อย่าหักยาวให้หลายเจ้าเสียดาย
เหี่ยวกูก็ยังแห้งกลัวหามึงเลยจะมีเศษ
น้ำประปาไหลคอยเนาะ บ่คือน้ำ บาดาลอยู่เรือนใส่บาดาล โอ้จะเป็นอยากเก็บไว้บ่ล้างเก็บบ่คือแฮะ
ทำอยู่นะ
เหนื่อยพักผ่อนบ่คันได้เต็มที่ปานใดจ้ะเพราะว่า เพิ่งแล้วงานเมื่อวานนี้เนาะ แหนงเพิ่นแต่ว่าก็บ่อวบแรงเนาะ
บ่ออก
บ่อวบแต่ว่าก็
มันบ่เคย นี่หดน้ำมาจัก
แกงแซ่บคือกัน แกงแซ่บคือเก่า กล้องนี่จัก ชัดบ่ชัดแนมมัวไปเบิดแล้วโลดตานี่ สิไปพบแพทย์ อันเนี้ยมันหน่วยใหญ่อยู่กลาง ข้างหลังอย่ามาอีกติดกัน
ไม่เลิก
มีม่อนสองสามอันในเบิดเด้ อันเนี้ยไปแกะว่า เฮ็ดไปพอได้พ้อพี่พ้อน้องเนาะจ้ะเดี๋ยวสิพาลงไปไต่เขียดน้อยอยู่ดอกคันเช้าวิ่ง
กลมมีหัวซัก
อีหลีนั่นติล่ะย้านบ่ได้ไปญ้อนแต่วิ่งนี่ล่ะ
เป็นมือกล่องก็ได้เดี๋ยวสิ
มันเป็นจั่งใด เวียนหัวแฮง
จับเอง บ่ครับมีว่าเอาเป็นตะเกียบออกดีครับ
เอาแฮงเนาะ
นี่
จิ้งหรีดสิมีบ่ปีนี้เนาะ
นี่
ปีกายนี่ก็บ่มีเด้ปีกายก็บ่ได้จับ
ว่า มันก็ชงแต่ได้ยินเสียงห้องแต่ว่าห้องบ่หลายบ่ค่อยมีเฟืองมัน
น้อยแฮงก็อย่าเอาติเท้า
เอาเบิด
โอ้ยก็เบิดก็เลือกแหน่ติ
เออจะเป็นเลือกเอาก็ได้หักออกนำเพราะว่าให้เพิ่นแจกไว้นำเด้
เดี๋ยวนะ ว่าอวบๆเนี่ยเนาะ
อืม
ได้ไปได้ สองหน่อ เอาแล้วก็ถึงนี่ป่ะ โอ้ย เก็บ
ฟันออกนำเนาะ มันเป็นแหนงหน่อย
บ่ค่อยได้กดดัน มีไหมป่ะ
หน่อย
มันก็จะเอา เดี๋ยวที่อยู่ได้นี่ น่าอวดดี พูด ตัวเก็บต้องผลเอาบ่
เขาติดมาข้างนั้น
งามแฮง ขนาดเพิ่นบ่สมบูรณ์เต็มที่ปานใดเนาะ มาเก็บแต่อยู่นี่เด้อแต่อยู่ของพี่นาง
พี่
บ่นอนง่ายกว่าหมู่ เอาหาสิ บุ้ย พี่นางเป็นผู้ โบกไว้นี่นอนนี่มันหักๆในบาง
นี่นะ
พี่นอนนึง มีทั้งพี่ก็มีมาเก็บเอา เอาทางไหนก่อน คุณเพิ่นเอิด เอา เท่านั้นแล้วก็เริ่ม นี่จ้ะแหนงหน่อไม้ของเฮาเนาะ
แม่นครับ
ก็ได้แกงใหญ่เติบอยู่จ้ะแต่ว่านอกก็บ่ใหญ่แห้งเนาะ
แม่นครับ
ไปตัดเอา บ่องเอาขอเพิ่นนำจ้ะ นี่ก็เป็นคลิป ฮักหน่อไม้แหนงหน่อไม้อยู่น้ำบ้านเนาะ
แม่นครับ
พอได้พอพี่พอน้องเด้อจ้ะ ก็จังพอกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้เฮาสองคนลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยจ้า